ดูนะครับทราบ ครับนี่ครับขบวน32ครับรถธรรมดาที่261กรุงเทพหัวหินนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเข้าสถานีโพธารามนะครับ มารอดูกันนะครับ ธรรมดา261นะครับ เดี๋ยวกำลังเข้าสถานีโพธารามนะ รอดูกันนะครับ เดี๋ยวกำลังมาแล้วนะครับ261โอ้ หันมาถ่ายกล้องหันมาถ่ายตัวเองอยู่ มาแล้วครับ261มาแล้ว4101 ดีจ้า
โปรดทราบที่นี่สถานีโพธารามที่นี่สถานีโพธาราม
เนี่ยครับ อันนี้
สถานีกรประสงค์ที่จะลงที่สถานีโพธารามค่ะได้ลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาขอให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยค่ะ
ไมเนอร์นะครับแล้วก็พี่กาฟิล นะครับนู่น เดินทางปลอดภัยจ้า
ขบวนรถจอดที่ชานชาลาสถานีทางที่1เลยขบวนรถธรรมดาที่261
นะครับ
เราส่งโดยสารจากสถานีกรุงเทพ
นี่นะครับไมเนอร์แล้วก็พี่กาฟิลนะครับ
ปลายทางสถานีหัวหินค่ะ
โอเคบ๊ายบาย กรุงเทพหัวหินนะครับ
บริษัทโปรดทราบขบวนรถธรรมดาที่ 261 ออกจากสถานีโพธารามจะหยุดรับส่งโดยสารที่สถานีเจ็ดเสมียนก็หยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีราชบุรีเป็นสถานีต่อไปค่ะ
นี่ครับไมเนอร์แล้วก็พี่กาฟิลนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไมเนอร์นะครับแล้วก็พี่กาฟิล ไปแล้ว